สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกตอนหนึ่งที่เป็น extension บน Google Chrome นะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของภาษาอังกฤษนะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัวโปรแกรม เอ ไอ อีกตัวหนึ่งที่เป็น extension ที่อยู่ใน Google Chrome นะครับ ซึ่งจะทำให้เราสามารถทำความเข้าใจบทเรียนต่างๆที่จากเว็บไซต์ที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นนะครับนะจริงๆมันมีหลายเทคนิคนะครับ แต่ที่อาจารย์จะแนะนำให้ใช้ก็คือตัว sidebar นะครับ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ แต่บางทีมันก็อาจจะมีบั๊กบ้างนะครับ เราก็ต้องฝึกใช้ให้เกิดความคล่องนะครับ เพราะเราหลีกเลี่ยงการใช้งานพวก เอ ไอ เหล่านี้ไม่ได้ละนะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการถ้าเราอยากจะแปลข้อมูลกลุ่มพวกหน้าเว็บเนี่ยเป็นภาษาไทยไวๆนะครับ และก็ได้ฝึกภาษาไปด้วยนะครับ เราก็เข้าไปที่ google dot com ก่อนนะครับ google dot co dot th แล้วพิมพ์หาคำว่า sidebar sidebar นะหรือ Sider เนาะ Sider extension นะครับ Sider extension in Google Chrome ก็ได้นะครับหน้าตาจะเป็นรูปสมองแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัว Sider นะที่ฝังตัวอยู่ใน Google นะครับนะเดี๋ยวเราจะลองคลิกเข้าไปดูนะครับ Sider Chat จี พี ที Sider แล้วก็บวกทั้ง Claude นะฮะแล้วก็บวก Chat จี พี ที สี่ Turbo แต่ว่าเราก็ต้องเสียตังค์นะครับ แต่เราใช้รุ่นฟรีกัน Sider เป็นแถบด้านข้างนะครับ ซึ่งมี เอ ไอ มาผสม สาม ค่ายเลยนะครับ มีทั้ง Chat จี พี ที ทั้งเวอร์ชันสาม เวอร์ชันสี่ Claude สาม แล้วก็ Gemini นะครับ ผสมเข้ามานะครับทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นในการแปลหน้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับนะบนหน้าเว็บเพจต่างๆ มันก็จะทำให้เราสามารถค้นหาอ่านและเขียนแปลชั้นสูงเลยนะครับ ซึ่งเป็นอีก extension ที่คนชื่นชอบกันมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ แล้วก็เพิ่มเข้าไปใน Google Chrome ได้เลยนะและ add extension นะครับอ่านะครับ ตอนนี้ก็กำลังติดตั้ง extension ส่วนขยายนะครับ เรียบร้อยนะครับ extension นะฮะอาจารย์ก็ pin to sidebar เดี๋ยวขอลองเช็คนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะนำเข้ามาอยู่ใน sidebar เป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะครับหรือเราจะ pin ไว้บนนี้ก็ได้นะครับ เผื่อไว้เปิดปิดนะครับ เผื่อไว้เปิดปิด on off ได้นะครับ มันก็จะสะดวกนะครับ เวลาเราจะใช้หรือไม่ใช้นะครับนะครับ เราก็สามารถสั่งเรียกได้นะครับ เวนเราเราก็เรียกว่า when you click the extension ก็ได้นะครับ มันจะได้ไม่ไม่บังนะครับ แล้วก็คลิกเวลาเราจะใช้งานนะครับ เรา pin นิดนึงนะครับ pin pin คราวนี้เวลาเราเรียกใช้เห็นไหมครับ อันนี้เราปิดนะครับ ปิดไปนะครับเราก็เปิดปิดตรงนี้ได้นะครับ ผ่านตัว extension ตัวนี้ได้เลยอ่ะคราวนี้นี่คือ sidebar ละก็เรียบร้อยนะครับ เราสามารถที่จะเรียกใช้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ คราวนี้เรากลับมาที่หน้า GIS Launch นี้นะครับ เราก็เปิด sidebar ขึ้นมานะครับ GIS Launch Geography นะครับวิธีการแปลก็คือเราคลิกไปที่ตัวสมองนี่ครับ มันจะมีแบบ summarize สรุปทั้งหน้าแบบ เอ ไอ นะครับ กับอีกอันหนึ่งเขาคลิกไปมีตัว A ตรงนี้เห็นไหมครับ เราก็คลิกไปที่ option ข้างบนก่อนนะครับ ตั้งค่า ซึ่งตอนนี้มันก็จะ detect ต้นฉบับ แล้วก็ target เป้าหมายคือให้แปลเป็นภาษาอังกฤษ อ่า ไม่ใช่เนาะ เราอยากได้เป็นภาษาไทย เราก็เลื่อน scroll bar หาภาษาไทยได้เลยนะครับ ง่ายๆ อ่า ตรงนี้เมื่อเจอแล้วก็คลิกนะครับ ตอนนี้มันก็จะรู้แล้วว่าสิ่งที่เราต้องการคือเราจะแปลข้อมูลเหล่านี้จากต้นฉบับนะครับ จากต้นฉบับที่เป็น Auto Detect มาเป็นไทยนะครับ เราก็คลิกได้เลยเวลาเราต้องการแปลตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ มันก็จะ translate เห็นไหมครับ translate นะอ่าเนี่ยตัวนี้ครับ คลิกออกมันก็จะหยุดไปนะครับ ตัวนี้ คลิกเข้ามามันก็จะแปลทำให้เราเข้าใจความหมายเห็นไหมครับ บางทีมันอาจจะแปลแบบงงๆหน่อยนะครับ แต่เราก็ต้องดูอ่าอ่ะมันก็จะเทียบกับบรรทัดบน นี่คือความสะดวกทำให้เราได้ฝึกภาษาไปด้วยสำหรับคนที่ไม่ถนัดภาษาอังกฤษนะครับ ดีกว่าที่จะแปลทั้งหน้าเลย อย่างเงี้ยคุณได้ฝึกการแปลทีละ paragraph เราก็ได้ฝึกภาษาไปด้วยทำให้เราเก่งขึ้นนะซึ่งยุคนี้เนี่ยภาษาเป็นสิ่งสำคัญนะ นอกจากการ coding แล้วเห็นไหมครับอ่าคราวนี้อาจารย์ก็ทุกครั้งนะครับ ต้องหยุดหยุด stop มัน มันก็จะกลับสู่ค่าปกตินะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะงงนะครับ เช่นเดียวกันลองไปหน้าถัดไปนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะแล้วก็คลิกนะเพื่อเปิดมัน แล้วก็ตอนนี้มัน default แล้วเนาะ default แล้วเราไม่ต้องคลิกแล้วเราคลิกตัว A นะตัวนี้ได้เลยนะครับอ่ามันมันก็จะ generate เห็นไหมครับอ่านได้สะดวกขึ้นเลย อย่างน้อยเราก็มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้นอีกสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถึงแม้มันจะไม่ได้ translate ได้ดีนักนะนะครับ แต่เราก็เริ่มเข้าใจในระบบอ่านรู้เรื่องอะว่าไงเนาะ เพราะนั้นไม่ใช่ข้อจำกัดของภาษาละ ต่อไปในอนาคตคุณได้ฝึกทั้งภาษาอังกฤษด้วยนะครับ หรือใครที่ใช้ภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับ มันก็แปลเป็นไทยได้เช่นเดียวกันเนาะนะครับเดี๋ยวอาจารย์ลองค้นหาเนาะข้อมูลแบบภาษาอื่นๆนะครับไปที่ Google นะครับ ข้อมูลเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต of Things in K Korea เนาะ ดูนะครับ .kr มีไหมเนาะ บางทีเราถ้าเข้าไปเจอหน้าเว็บไซต์ที่เป็น .kr นะครับ เราอาจจะ ยากนิดหนึ่งนะครับ ไป .kr นี่นี่นะพิมพ์คำว่า site .kr ก็ specific ไปที่โซลนิดหนึ่งลองดูว่าเราเจอภาษาเกาหลีไหม ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่เนาะเดี๋ยวลองหาที่เป็นภาษาเกาหลีนิดหนึ่ง เพื่อความท้าทาย <laughs> นะครับน่าสนใจ นะครับถ้าเราได้เจอภาษาเกาหลีแล้วให้มันแปล นะครับ loading นิดนึงนะครับ โอเค English เราลองมาที่ ผมที่เป็น Korean นะนี่เป็น Korea นะครับเรียบร้อยละ นะครับนี่นะคลิกตัว เค โอ อาร์ นะครับอาจารย์ทำให้ดู ครับสมมติอาจารย์คลิกเข้าไปที่ ตัวอะไรสักตัวหนึ่งเนาะแล้วอ่านไม่ออกเนาะ อ่านไม่ออกเราก็ใช้ตัว เอ ไอ สมองกลตัวนี้นะครับ นะครับลองดูนะครับเอามาละ translate เลย ดูว่ามันสู้ไหวไหมเนาะ เอ ไอ สู้กับภาษาเอาแหละ เห็นไหมครับ โอ้โหใครที่ฝึกภาษาเกาหลีอยู่ก็ได้เปรียบเลย นะแต่อาจารย์ไม่ได้เนาะ เราก็ได้ฝึกภาษาไปด้วยทั้งจีนทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นใช้ได้หมด ไชน่าด้วยภาษาจีนนะครับ เว็บเดียวตัวนี้น่าสนใจเลยนะไปลองฝึกดูนะครับ โอเคหวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านเนาะที่จะใช้ในการแปลภาษาแต่คราวนี้นิดหนึ่งนะครับ ในกรณีที่ท่านต้องการปรับแต่งไอ้ตัว sidebar ให้มันอยู่ตลอดไป ท่านก็เปลี่ยนจาก option เมื่อกี้นะตัวเนี้ยให้เป็น ทุก site นะครับที่เราเข้าเว็บมันก็จะทำงานแต่ตรงนี้คือทุกครั้งที่เรายังไม่ใช้หน้าเว็บนั้นมันก็จะไม่ขึ้นเนาะมันก็จะเกะกะเนาะ ถ้าเกิดเราใช้ all เนี่ยมันจะเกะกะคือคลิกไปทุกหน้ามันก็จะบังหมด แต่ตัวนี้คือใช้เมื่อคลิก extension ส่วนใหญ่อาจารย์จะนิยมใช้ตัวนี้นะสามใช้เบอร์หนึ่งกับเบอร์สามนะเบอร์สองไม่ควรใช้เพราะมันเป็นการ specific เฉพาะเว็บนี้ นะไปฝึกทำดู นะครับไปเลือกใช้ถูกต้อง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับไว้ติดตามกันคลิปถัดๆไปนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ